ปีนี้เป็นฤดูกาลท่องเที่ยวเป็นไฮซีซั่นซึ่ง นักท่องเที่ยวมาเยอะมาก และปริมาณการใช้น้ำเนี่ยมากกว่าปีก่อนที่ผ่านๆมา
แล้วก็ภัยแล้งมาเร็วกว่าปกติ
ภัยแล้งมาเร็วกว่าปกติด้วยค่ะ มาตั้งแต่ปลายเดือนกุมภามีนาเมษาก็ยังไม่ทราบว่าจะแล้งยาวนานสักแค่ไหน แต่ทางด้านการประปาเนี่ยได้บริหารจัดการในเรื่องการเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไงบ้างครับ
การประปาได้เตรียมตัวในเรื่องภัยแล้งที่จะมาถึงนี้ ได้มีการวางกระสอบทราย ให้เพิ่ม แนวกั้น สูงขึ้น โดยวางที่ในระดับที่เพิ่มขึ้นใน 20 เซน ซึ่งเราคาดว่าจะได้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น และเรามีแหล่งน้ำสำรองที่บ้านทับปีก ซึ่งนั้นมีเนื้อที่ 100 ไร่ ซึ่งมีความจุ 600,000 ลูกบาศก์เมตร โดยคาดว่าจะใช้ปริมาณ ในการใช้น้ำเนี่ย 20 วัน และเรามีแผนที่ว่า จะใช้ระบบประปาเคลื่อนที่ โดยไปวางที่คลองสนเพื่อใช้น้ำดิบที่ตรงนั้น ซึ่งเราคาดว่าในช่วงภัยแล้งนี้เราจะมีน้ำใช้ที่อย่างเพียงพอ และมีการบริหารจัดการน้ำให้กับประชาชนได้ทั่วถึงค่ะ